ช้างยายพินมาเจอแล้วนะ ขุนช้าง ขุนช้างขุนช้างที่สิงห์บุรีแต่มาไม่ทันมาช้าไปอึดใจเดียว
ขอยายพินถ่ายคู่กับยายพินหน่อย
ฮะอาถ่าย
เพราะหนูชอบต้นไม้บ้านเขา
มา บอกแล้ว
รอดเป็นร้อย เน่าเป็นพัน
รอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนั้นไม่ทันเป็นกองความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
จำได้
ใช่ไหม
สโลแกนครับ
ใช่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
รอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนะไม่ทันเป็นกอง
<laughs> เป็นวันยายพินต้องอดทนเดี๋ยวแวะมาเอานะ จ่ายตังค์แล้วถ่ายรูปได้
จะหาว่าเราไม่ดูคลิปเขา
ไอ้นี้อะไรเนี่ย
เนื้อสวยนะนาคราชฮะ
มาค่ะแต่
อะไรละต้นละ 150,000
โชคลาภเลยห่างนาคราชเนี่ย
ซื้อที่นาได้
ถ่ายหน่อยนะ
จ้า ว่ายายพินมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอถ่ายหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับผม
ไม้สวยๆทุกต้นเลย
เมื่ อวานทำไมไปตลาดนู้นแป๊บเดียวเองยายพิน
ไปไอ้นั่นแฟนโทรตามกลับให้มามีคนมาหาที่บ้านไง
อ๋อ
เหลืองเนนช้าง
เหลืองเนนช้างที่ยายพินบอก
อันนี้มั่งมีสีสุขครับ
อันนี้แพงไหม
แม่เนี่ย
เออก็มองอยู่นะแพงไหมอย่างเงี้ย
อ๋อเนี้ยเอาแล้ว
จ้ะแล้วอย่างเป็นกอเล็กๆอะ
สอง ไซเล็กไม่รู้พ่อค้าขายเท่าไหร่
จันทา
น่าจะ2,000นะคะยายพินใช่สอพิญญาใช่ไหมยายพิน
ค่ะ เหรอ ไม่
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
สอพิญญาใช่ไหม
มีลูกเล็กๆครับแล้วนี่
ชอบลืมชื่อยายพินที่บ้านนะไม่รู้ชื่อตั้งหลายตัว
เยอะเหมือนกันที่บ้านก็จำไม่ค่อยได้
เดี๋ยววันหลังต้องไปหาบ้านยายพินบ้าง
จำไม่ได้เหมือนกัน
เทวกรรมรังรักครับ
ตั้งเมื่อวาน
ไอ้นี่หลังจาก
เดินเก่งจังเลยหมวกก็ไม่ใส่กัน
<laughs> ใส่ไม่ถนัด
ประมาณ 6เดือน 8 เดือนก็เป็น
ไปไหมท่านนะ
จังหวัดระนอง
กอใหญ่แล้วครับ เทวกรรมรังรักครับ
สวยจริง ใครว่าฮกหลงไม่สวย โคตรสวยเลย
เขาก็จะคาดในหลายปีมากครับสีชมพูกันนะ
เนาะ
ผมปกติจะมีเป็นเขียวชมพู
สวยจริงเลยเลี้ยงบอนกัน ขอโทษนะ
กระถางขาวเป็นชุดหรือว่าเดียว
นี่อันนี้ก็น่าเอาไปทำกวนอูอันเนี้ย สวยอยู่ แพงไหมเนี่ยกวนอู ร้านนี้พ่อค้าน่ารักเนี่ยต้นไม้สวยจริง ไม่แพงด้วย
ไม่แพง
ไม่แพงด้วยต้นไม้บ้าน
อาพินดูอันนี้ผมหน่อยครับน่ะอันนั้นน่ะเรียกอะไรพริกกระเขือป่ะ
ไม่แน่ใจ ที่บ้านก้านดำพริกเกลือแล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่พริกเกลือแต่อันเนี้ยมันน่าจะใช่ในนั้นน่ะในที่เขาทำ
เห็นเจ๊พินยังเนี่ยเจ๊พินชาวนาเนี่ยเห็นไหม นี่
อาย
จากจังหวัดแพร่เพื่อนจากจังหวัดแพร่
ติดตามเป็นแฟนเป็น
ติดตามตลอด
แฟนคลับ
FC ป้าพินเลย
แล้วกุสุมาแพงไหมกอหนึ่ง
อันนี้ครับ
จ้ะ
ผมขายอยู่2,000
2,000ลูกสาวหาไม้อยู่ พาลูกสาวมาหาไม้ มันก็ไม่แพงนะเยอะเลยเกือบ10 ต้นได้มั้ง2,000
เยอะหลายต้นเลยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาใหม่ อันนี้ยายพินมาสายกลับบ้านละ ไม้หมดแล้วที่ถูกใจ โอ้นางไหมสวยจัง
มีลูกน้อย
นางไหมลูกติด นางไหมมีผัวแล้ว พยามน
ครับ
บอกชื่อช่องเลย
ศูนย์ นะฮะ
บอกชื่อช่องหน่อยดิ
Hurricane Family Channel ครับ
แล้วเฟซบุ๊กว่าอะไร
Facebook Hurricane ครับ Hurricane
เฮอริเคนเริ่มต้นด้วยสระแอ
ครับผม
น้องที่เล่นอยู่ชิงร้อยชิงล้านนะครับ
082-198
อ๋อ
ป้าจำไม่ได้
อ่ะว่าครับ
ไม่รู้จักไม่เคยดูทีวีจ้ะ
ว่าครับ เบอร์นี้ป่ะครับ09
ขอถ่ายบอลหน่อยนะ
เอาเลยครับ
อันนี้ถ่ายบอลของช่องน้องเฮอริเคนสวยมาก
อันนี้ผมมาแจมเฉยๆเพราะว่ามาครั้งแรกเหมือนกันน้องมาครั้งแรก
เหรอ อ๋อ โหบอลสวยจริงทุกต้น
ครับ
สวยสมราคา สวนอยู่ไหนอะ
โอ้เราเพิ่งหัดเล่นเองครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้อยู่ที่อยุธยาครับร้านน้องนี่อยู่อยุธยา สันบอลสีครับ
บอลตัวท็อปทั้งนั้นเลย
ครับจะมีบอลเก่าๆแปลกๆเยอะครับป้า
ชินบัญชร
บอลหายากก็เยอะครับ
บอลเก่าบอลแท้เก่าแท้เลยเนี่ย
ใช่ครับ
ชินบัญชรนี่ก็เก่าเหมือนกันนะครับ
เก่า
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 แต่ว่าคือว่าชิน
บอลสีก็ดีไป
ตอนนี้สวยเหมือนกันนะครับ
ไปก่อนนะ
ครับครับ
ค่ะป้า ขออนุญาต
หัว